วิกฤตน้ำท่วมเมื่อปี ห้าสี่ นั้นมีหลายชุมชนในกรุงเทพมหานครที่ความช่วยเหลือเข้าไปไม่ถึงนะคะ เพราะว่าอาศัยอยู่ในจุดอับ อย่างเช่นชุมชนหลังสวนกีฬารามอินทราที่ต้องดูแลกันเองค่ะ ซึ่งในวิกฤตครั้งนั้นตอนนี้ทำให้คนในชุมชนก็เริ่มตระหนักถึงความอยู่ถึงความอยู่รอดในอนาคตนะคะ เพราะว่าถ้าฐานข้อมูลยังตกหล่น พวกเขาก็เกรงว่าจะกลายเป็นชุมชนที่ถูกลืมจากสังคม ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองค่ะ
รถซาเล้งเป็นพาหนะของคนไม่กี่กลุ่มในสังคมเมือง โดยเฉพาะผู้ที่มีอาชีพเก็บของเก่าขายในเขตกรุงเทพมหานคร แหม่มช้างร้ายและเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ในชุมชนหลังสวนกีฬารามอินทรามากว่า สามสิบ ปี เป็นชุมชนเก่าแก่ที่คนดั้งเดิมรู้กันว่าอยู่หลังโรงปุ๋ยในซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด รายได้หลักของคนในชุมชนคือการเก็บของเก่าขาย ชุมชนนี้มี สิบห้า หลังคาเรือนเท่านั้น บ้านทุกหลังไม่มีโฉนดและเลขที่บ้าน ปัจจุบันความมั่นคงในที่อยู่อาศัยเริ่มไม่มั่นคง หลังจากการสร้างสวนกีฬารามอินทราทำให้ชุมชนที่เคยอยู่ในที่โล่งกลับกลายเป็นซอกหลืบที่ลึกเข้าไป และมีกฎเกณฑ์ต่างๆจากเจ้าของพื้นที่เป็นตัวกำกับอย่างเคร่งครัด
ก็เริ่มตั้งแต่เขามาปลูกต้นไม้นะแต่เขายังไม่เปิดนะพศสามสามสิบเอ็ดนะสามหนึ่งอ่ะจำได้นะสามหนึ่งเปิดนะมาถมดงถมดินถมอะไรหน้าดินแล้วก็ต้นไม้มาลงเขาบอกว่าเราน่ะบุกรุก หนูก็รู้ว่าบุกรุกตรงเนี้ยนะบุกรุก เออ หนูก็รู้เข้าใจตรงเนี้ยว่าบุกรุก แล้วคุณจะทำยังไงให้เขาไปยังไงเพราะว่าถ้าคุณมาทำอย่างนี้แล้วคุณก็หาที่หาทางเขาหน่อยแค่นั้นเองหาที่จัดสรรเขาหน่อยถ้าคุณจะเอาที่ตรงนี้เราก็ไม่ว่า
จะให้พวกเราไปอ่ะพวกเราก็ไม่มีที่อยู่ไม่มีทั้งเงินทอง เราจะไปกันได้ยังไงเราก็แค่อยากได้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่เขารับผิดชอบให้เขามาช่วยเหลือเราบ้าง ให้พาพวกเราออกไปจะได้ทำมาหากินหรืออนาคตของเด็กๆที่เขาอยู่ต่อไปเขาจะได้มีอนาคตที่ดีกว่านี้ พวกเราก็ความรู้สึกมันแย่นะกับคนที่ไม่มีการศึกษาแล้วก็คนคำว่าคนจนเนี่ยมันไม่มีทุกอย่างอะค่ะคำว่าคนจนสิทธิมันก็ไม่มี
ครั้งน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชุมชนนี้ถูกตัดขาดจากความช่วยเหลือ เพราะเป็นชุมชนที่ซ่อนตัวอยู่ด้านหลังของสวนสุขภาพ จากครั้งนั้นทุกคนเริ่มตระหนักถึงอนาคตของลูกหลานและการดำรงอยู่ ท่ามกลางรั้วรอบที่ปิดกั้นกับโลกภายนอก
ป้าที่จริงอะป้าคิดว่าอยากให้มีหลานมีการศึกษาที่สูงๆ ที่จะไม่เหมือนอย่างป้าต้อง มาอยู่สภาพอย่างนี้ใช่ไหมคุณ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือว่าในการเล่าเรียนเขาป้าก็อยากจะให้เขา มีวุฒิการศึกษาให้มันสูงๆเพราะพวกป้าเนี่ยไม่มีการศึกษาสูงถึงต้องมาลำบากอย่างนี้
ขณะที่กระแสการปฏิรูปประเทศไทยกำลังจะเดินหน้า ประเด็นปัญหาต่างๆถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุย ความมั่นคงในที่อยู่อาศัยสำหรับคนจนเมือง ก็ควรเป็นส่วนหนึ่งที่ผู้เกี่ยวข้องจะให้ความสำคัญ เพราะเป็นปัจจัยพื้นฐานที่จะทำให้โครงสร้างทางสังคมแข็งแรงขึ้น ทีมข่าวพลเมืองรายงาน